สุดยอดแห่งงานขุดเจาะบ่อบาดาลครับในเขตอีสานใต้ ในนามลูกชายใหญ่สมเกียรติรับขุดเจาะบ่อบาดาลรุ่นยี่สิบสี่กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ทีมงานขวัญใจมหาชนครับไอ้หนุ่มหนามนคนลาเส อำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษ <coughs> นี่คือทีมกำเนิดครับ ทีมกำเนิด ของทีมงานลูกชายใหญ่ ประสบการณ์กว่าสามสิบปีครับในการขุดเจาะบ่อบาดาล ของดีราคาถูกครับ ไม่เจอน้ำไม่คิดเงิน อุปกรณ์ทุกอย่างของช่างเบิร์ดนี่ทีมงานใหญ่ครับทีมงานใหญ่ ก็ถือว่าใหญ่นะครับสำหรับลูกชายใหญ่ คุณภาพครับ ของดีราคาถูก เป็นเป็นงานบ่อปิดนะครับเด้อบ่อปิด ปิดปิดเบิดสุบอครับปิดเบิดเอาแต่น้ำเข้ามา ขนาดท่อกับ แปดจุดห้า พุ่นละครับ กั้นบีบกั้นแบบ